สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ลมแห้งค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด็ดๆแม่นๆได้ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบสองปีหกห้าคลิปนี้เป็นคลิปที่สองเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับงวดนี้ เจ้าแรกแหกมานกับกรุยเซากางวดที่แล้วนี่ก็เข่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เข่าสองโตแปดเก้าเก้าแปดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ วันนี้เอามาฝากมาตอนมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมค่ะพี่น้องค่ะ เลขสามโตเพิ่นก็สิมี หกสองเก้า ห้าศูนย์สอง ห้าสามเก้า แล้วก็เจ็ดสองเก้าค่ะพี่น้องค่ะ สองเก้าศูนย์สอง สามเก้า สามห้า สามหก ตัวเด่นวิ่งบนวิ่งเก้าศูนย์หนึ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆแอดทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ เจ้าได้เด็ดเจ้าได้แม่นกสีสรรหามาฝากมาตอนมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมจ้ะ ใครบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเด้อจ้ะเด้อผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe คือเก่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เจ้าที่สองค่ะ เจ้าที่สองนี่เด่นล่างนะคะพี่น้องค่ะเขาแล้วแล้วสามงวดนะคะพี่น้องเด้อเป็นเลขคำนวณขอบคุณเจ้าของข้อมูลเพิ่นนำค่ะ เห็นมันเขาดีเขาดูเขาบ่อยก็เลยเอามาฝากค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้โตเด่นเพิ่นก็สิสามหกหกสามเนาะค่ะเพิ่นอ่า ทำเครื่องหมายดอกจันไว้เลขของเพิ่นก็สิมีอยู่หกหางหกชุดจ้ะ หกศูนย์สามหกหกหนึ่งแปดหนึ่งแปดสามแล้วก็แปดสองเนาะจ้ะเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลคือเก่าละค่ะ ใครไม่รักไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะจ๊ะ ใครรักใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เลขเด็ดๆเลขแม่นๆ ช่องยายวันพาส่องเลขค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปอีกท่านหนึ่งค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สามเอ็ดแอดสามท่านคือเก่าค่ะ อ่า เลขตามล็อกค่ะพี่น้องค่ะ เลขเพิ่นสิมีอยู่เก้าหางเก้าตัวเด่นล่างคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ เขาล่างตรงๆ มาสามสี่งวดแล้วงวดนี้ก็เลยเอามาฝากอีกค่ะพี่น้องค่ะสำหรับตามล็อกเนาะค่ะพี่น้องเนาะขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ อันนี้เป็นสูตรใหม่ของเพิ่นนะคะ ห้าสามห้าเก้าห้าหกหกสามหกเก้าหกหก สองสามสองเก้าแล้วก็สองหกหกสามนี่ก็ชนกัน ลายแอดอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะสองเก้านี่ก็ชน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจ้า เจอกันอีกคลิป หน้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะจ้า